บันพระโสดาบันยังมีปัญญาน้อยเพียงตัดได้เพียงอารมณ์รู้สึกว่ามีความตายเป็นปกติชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแล้วก็มีความไม่ประมาทในชีวิตคิดสร้างความดีไว้เสมออันนี้เป็นกิจอันหนึง่ง ที่การที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันตัวยอย่างที่แล้วมาก็ได้แก่เปสก,การีทิดาคือลูกสาวคุนนายช่างหูก <c oughs> นั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ทราบแล้วในวันก่อนในการที่จะเป็นพระโสดาบันได้นั้นองค์สมเด็จพระทรงทันทรงตัดว่าต้องตัดสังโยตสามรดการคือสก,กาญทิฐิ เห็นว่าแต่ภาพร่างกายของเรานี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พองเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราหรือบางท่านตามพระบาลีที่กล่าวว่าพิจารณาหินขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่พองเราแต่ว่าความจริงขันห้านี้พวกเรามักจะรวมตัวไว้ในคําว่าร่างกาย กอม,มีร่างกายเป็นสําคัญแต่กําลังเขาบรรพดาบันนั้นตัดได้แค่นิดเดียวคือมีความรู้สึกว่าชีวิตจะต้องตายเท่านั้นยังไม่ถึงก็ประเพื่องว่าร่างกายไม่ใช่เรา,ไม,เราไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริงเท่านี้หวังว่าคงไม่เป็นการสุดวิสัยเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง <c oughs> ที่จะพึงทำให้เข้าถึงได้ วันนี้ก็เห็นจะไม่พูดกันถึงเรื่องการไม่สงสัยในคำสั่งในคำสอนขอ,ององค์สมเด็จพระจอมไตรเพราะว่าการที่เรานึกถึงความตายเราเชื่อพระพุทธเจ้าก็แสดงว่าเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตอนนี้ไปก็ไปจับสังโยนตัวที่สามคือศีลพตปรามาส องค์สมดเด็จพระโรมาโลกกกน,นาจทรงตรัสว่าพระโสดาบันจะต้องมีศีลบริสุทธิ์สำหรับศีลนิบรรดาท่านพุทธบริษัทผ์โอรับฟังมีทั้งพระมีทั้งเนินมีทั้งครววัม <c oughs> ีการรักษาสิลก็จะต้องเป็นศีลเฉพาะของแต่ละเพศพระคือสิขาบท227รรวมทั้งอภิสมา,าจารย์ด้วย สำหรับสมณเณรมีสิขาบทสิบรวมทั้งเสกิยวัตอีกเจ็ดิบห้าเป็นแปดสิบห้าสำหรับครวาสก็ต้องมีสินห้าบริสุทธิ์รวมทั้งพรมิหารสี่ด้วยอย่างนี้จึงจะช่วยให้มีสินบริสุทธิ์อันนี้สำหรับสินเ <c oughs> ขาเว้นกันแบบไหน สี่นี้ที่จะขาดหรือไม่ขาดอยู่ที่เจตนาเป็นสำคัญเราต้องไม่มีเจตนาเพื่อทำลายชีวิตสัตว์หรือทรมานสัตว์ให้รับความลำบากความจริงการทรมานสัตว์ให้รับความลำบากไม่ถึงกับสิ้นขาดแต่รู้สึกว่าสิ่งจะทะลุไปเสีแล้วมันไม่ขาดแต่ว่ามันทะลุผ่านนงเข้าเราที่ไม่ขาดแต่เป็นโลภุนมันจะดีหรือ นั้นจริงควรยังงดเว้นเสียทั้งหมดคือทั้งไม่ทําให้ขาดด้วยแล้วก็ไม่ทําให้ะลุด้วยคือไม่ฆ่าสัตว์แล้วก็ไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> นอกจากไม่ฆ่าไม่ทรมานแล้วเราก็มีอารมณ์จิตเมตตาสงเคราะห์มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าสัตว์กับเรามสีสภาพวะเสมอกันมีความต้องการในความสุขไม่ต้องการในความทุกข์ ต้องการในความเกื้อกูลซึ่งกันและกันแทนที่เราจะฆ่ากลับมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารอาตมารู้สึกสนลด,ดใจเห็นว่าท่านบุญใดแสดาความรังเกียจในสัตว์เห็นเขาแล้วหนักใจมากและสลดใจมากทั้งนี้เพราะอะไร บริษั์กับเราเราก็สัตว์มีสภาวะเหมือนกันมีความหิวมีความกระหายมีความต้องการทุกอย่างเหมือนกันไม่เมื่อความรู้สึกมันเหมือนกันอย่างนี้เราจะไปนั่งรังเกตกันเพื่ออะไรดังเกตว่าร่างกายเขาสัตว์สกปรกหยาบคายตำช้าร่างกายของเราะ่ะมันดีกว่าสัตว์ตรงไหน สัตว์มีอุจาระเราก็มีอุจาระสัตว์มีปัสสาวะเราก็มีปัสสาวะสัตว์มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเราก็มีเหมือนกันสัตว์กินของที่สดที่ขาวเราก็กินของสดข่าวเหมือนกัน <c oughs> สัตว์ต้องการเสพกามเราก็มีความปรารถนาในการเสพกามเหมือนกันแต้ว่าสัตว์ฆ่าคนน้อยแต่คนค่าสัตว์มาก จัดเบียดเบียนคนมีน้อยแต่คนเบียดเบียนสัตว์มากอย่างนี้ใครคนจะรังเกียจใครมนุษย์คือเราควรังเกียจสัตว์หรือว่าสัตว์จะคนรังเกียจเรานั่งนึกนั่งพิจารณาดูให้ดี <c oughs> ว่ามนุษย์ไม่จะยกย่องตัวเองอยู่เสมอว่าเป็นสัตว์เสริฐแต่เลือแท้จริงๆแล้ววันหนึ่ง พวกปลาทูปลาเล็กและปลาใหญ่ฆ่าคนตายกี่คนแน่คนฆ่าสัตว์ตายวันละกี่ตัวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วนั้นเราจะมานั่งรังเกียรติสัตว์เพื่อประโยชน์อะไร <c oughs> เรายะว่ากันไปเราเองสิในความร้ายกว่าสัตว์มากนี่เราจะไม่พูดกันในข้อนี้แล้วก็พูดกันเฉพาะในข้อที่ว่าเรา มีความต้องการเมตตาปราณีสัตว์เราไม่รังเกียจในสัตว์ก็แล้วกันเราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์ <c oughs> มีความรู้สึกว่าสัตว์กับเราเป็นเพื่อนเกิดแก่จิบตายเหมือนกันอย่างนี้สบายใจดีไหมถ้าเราอยากจะฆ่าเขาถ้าเขาจะฆ่าเราเขาบางเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ต้องการสัตว์ตัวเล็กๆเช่นอยู่ขอเลือดเราหยดเดียวเราโกรธตีซะจนตายมีค่าของชีวิตของสัตว์ทั้งยังไม่มีราคาข้างวดไม่มีใครรับรองชีวิตเลยเป็นอนุว่าความร้ายแรงของคนมีความร้ายแรงยิ่งกว่าสัตว์ทำไมเราจะต้องเป็นนั่งรังเกียจสัตว์ว่าเป็นสัตว์ชั้นเลวชัติดิบชันนะ และยกย่องตอนเองว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชั้นดีสัตว์เสริฐหนักใจตอนนี้เขาพูดตรงๆว่าหนักใจไม่ทราบว่าจะแก้ไขยังไงจะมีความรู้สึกดีไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านนันหลายเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีเราปฏิบัติเพื่อความเป็นประโยช์ดาบันเราก็ต้องมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารไว้เป็นที่ตั้ง เราก็ไม่ยอมทำลายชีวิตสัตว์ไม่ยอมกันแกล้งให้สัตว์ได้รับความลำบากมีความปรับเลื่มใจเมื่อม,มีโอกาสได้สงเคราะห์สัตว์ให้มีความสุข <c oughs> นี่เป็นข้อที่หนึ่งสำหรับศีลข้อที่สองข้อว่าอธินาทานการลักการขโมยทรัพย์สินของบุคคลอื่น ความจริงทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยแล้วก็มีชาวบ,บ้านที่ไหนที่เคยประกาศทางหนังสือพิมพ์ประกาศทางวิทยุแจกใบปลิวและโฆษณาและขยายเสียงว่าทรัพย์สินของฉันมีมากขอท่านหลายจะมาช่วยกอบโกยทรัพย์สินของฉันไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้อาตมาชีวิตอย่างน้อย แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาผ่านมาที่ยังไม่เคยพบไม่เคยเห็นก็เป็นอนุว่าเท่าดีทราบคนก็ดีตส์ก็ด,กดีไม่ต้องการให้เรายื้อแย่งทรัพย์สินของเขาเรามีความรู้สึกชั้นใดเขาก็มีความรู้สึกชั้นนั้นนี่ความต้องการในทรัพย์สินของบุคคลอืน่นเราจะทำลายด้วยวิธีไหน องสมเด็จด้วยจอมไตรทรงตรัสว่า <c oughs> การอยากได้ทรัพย์สิขนของบุคคลอื่นนั้นเป็นเรื่องจากความโลภเป็นสําคัญการที่เราจะทําลายความโลภให้หมดไปเราก็ต้องมีการให้ทานเป็นการต่อต้า,ากนกับความรู้สึกนั้นความรู้สึกอยากได้ทรัพย์สินของบุคคลอื่นมาเป็นของตนเราไม่เอาละ่ะ เราไม่ต้องการอยากได้ทรัพย์สินของเขาแต่ว่าเรากลับให้ทรัพย์สินของเราให้เป็นประโยชน,น,น์แก่บุคคลอื่นนี่เป็นปฏิปทาเพื่อก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระสูดาบันเจนว่้วาพระสูดาบันทุกท่านพอใจในการสงเคราะห์เป็นการทําลายโลภะความโลภไม่มีความทะเยอะทะยานอยากได้ทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตน แต่ว่าระโสดาบันยังร่ำรวยแต่ว่าการธรามากินโดยปกติท่านเรียกว่าสัมมาชีวะอันนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงทำหนีและไม่ทรงถือว่าเป็นความโลภความโลภในที่นี้เป็นการถือเอาทรัพย์สินที่บุคคลอื่นให้โดยไม่ชอบทำเท่านั้นนี่การแก้ตัวนี้แก้โลภตัวนี้ก็ต้องกมีการให้ทานเป็นเป็นกำลัง การให้ทานที่จะมีขึ้นได้ก็ประสัยจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารนี่เป็นอนุว่าถ้าเรามีเมตตาความรักมีเมตตาความสงสารก็คุมสินได้สองสิขาบทแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำว่าโทษแห่งความทุกข์ด้วยเหตุแ่งความทุกข์ข้อที่สาม ในวา,ารเมสเมชาจาร์การละเมิดชีวิตอาการละเมิดความรักในบุคคลอื่นข้อนี้เรามีความเข้าใจว่าแย่งสามีเขาแย่งพัญญาเขาเป็นกาเมสเมชาจาร์เตือนเนื้อแท้นอ,นะองค์สมเด็จพระพิชิตามารทรงตรัสว่าสามีเขาก็ดีพัญญาเขาก็ดีลูกเขาก็ดีหลานเขาก็ดีเลงเขาก็ดี ยากเขาก็ดีคนรับใช้ก็ดีคนอยู่กับผู้บังคับบัญชาก็ดีทั้งหมดนี้ถ้าไปละเมิดโดยที่ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้ปกครองเขาไม่รู้วิดามันดาไม่รู้วันนั้นไม่อนุญาตเขาผู้นั้นมีโทษเป็นการมเมีอันนี้ต้องวดให้หมดยินดีแต่เฉพาะคู่ตัวผัวเมียเท่านั้นยิ่งจะถูกต้องตามังหวะแห่งการรักษาศีล เพื่อความเป็นประโสดาบันนี่ความรู้สึกอย่างนี้เราจะทำยังไงดีไม่ดีเห็นคู่ครองของบุคคลอื่นมันน่ารักน่าปราสนาน่าร่วมรักแท้จริงๆจะเป็นท่านชายก็ดีท่านหญิงก็ดีมันนึกถึงตัวเราก็แล้วกันว่าเขากับเราผู้เป็นเจ้าของย่อมมีความรู้สึกเสมอกัน เราไม่ต้องการให้ใครมาทำลายคนรักของเราและบทตรสายของเราโดยที่เราไม่เห็นชอบด้วยชั้นใดคนอื่นทั้งหลายเขาก็มีความรู้สึกฉันนั้นอดใจยอมรับนับถือสิ่งลดกัน,กนใช้เมตตาความรักกรุณาความสงสารบุคคลผู้เป็นผู้ปกครองว่าเขากับเรามีความรู้สึกเหมือนกันในต,ตอนนี้ท่านเดียว่าสันโดษ ยินดีแต่เฉพาะคู่ครองของตัวเท่านั้นหักอารมณ์ขมใจเข้าไว้เพื่อการสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างให้คนมีความสุขตลอดการตลอดสมัยถ้าทําผิดจังหวะเข้าไปร่วงและเมิดคนรักของบุคคลอื่นเขาเข้าหรือทีอเ่เขาหวงแหนชีวิตจะสัน้นตัวเองก็จะมีแต่ความเดือดร้อนข้อ,อนี้องค์สมเด็จพระจินวรจงทีทรง,งแนะนําให้ละเสีย เราจะมีความสุขข้อดีสายข้อดีสี่มุสาวาทองสมเด็จพระบรมโลก,กนนาถให้ปรารบว่าเราเองต้องการไหมว่าคนอื่นเขาจะมาโก,ออกหกมดเท็จในเรื่องที่เราต้องการความจริงอน,นี่ก็จะมองเห็นได้ว่าทัง่านชายและท่านหญิงก็ไม่มีไม่พึงปรารถนาเราไม่ต้องการชั้นใดเขาก็ไม่ต้องการชั้นนั้น นอกจากคำโมสาวาดวาจาที่ไม่ตรงกับความจริงแล้วองค์สมเด็จพระบทิแก้วให้ระงับโทษคำคือคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังวาจาสอดเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นเขามีแตกราวสิ่งกันเลยกันเพือเจอเดี๋ยวไหลาวาจาที่ไร้ประโยชน์ พูดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าก็ทรงแนะนําให้ละเสียรวมความว่าทิ้งทั้งหมดนี้เราเองเราก็ไม่ต้องการเมื่อเราไม่ต้องการแล้วใครเขาจะต้องการข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงแนะนําให้ละจากการดื่มสุราเด้มีไรเพราะแปลว่าเพราะว่าเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท อั้งนี้เพื่ออะไรเพราะว่าตามปกติเราก็เมาอยู่แล้วถ้าเราไปดื่มสุรามีไร,รไประษาทมันจะพันเฟือนทำลายทรัพย์สินที่เรามีอยู่โดยใช่เหตุและเป็นเหตุให้บุคคลอื่นเขาเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นคนดื่มสุราเมรัรไม่เป็นที่นิยมของคนดียังมีอยู่บ้างก็สำหรับคนเลวเท่านั้นคือว่าเลวเท่ากันเขาก็ดีเขาก็นิยมกันเอง คนที่ดีนี่เขาไม่นิยมพูดอย่างนี้คนจะไม่ถูกใจคนเด่มสุรายก็ช่างไปไรเมื่พูดกันเฉพาะบุคคลที่ต้องการความเป็นประสง์ดาบันเท่านั้นสินห้าบรายการสำหรับครวาติองค์สมเด็จพระบรมโลกนนันาถอว่าเป็นปกติสินที่คนทุกคนต้องการสำหรับพระสำหรับเนนงก็จงระวัง ท่านจงอย่าถือว่ามีสินสองร้อยยี่สิบเจ็ดมีสินสิบหากว่าสินห้าสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งท่านพลาดก็แสดงว่าสิขาบททั้ง 7, เจ็ดสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิขาบทและว่าสิขาบทสิบของท่านไม่มีเลยแลงของเล็กยัง,งรักษาไม่ได้ของใหญ่จะรักษาได้ยังไงเป็นอันว่าท่านทั้งหลาย การที่จะเข้าถึงความเป็นประสดาบันสิ่งสำคัญที่สุดก็คือศีลรักษาศีลเท้ไม่นคงทำนองจิตให้ทรงอยู่อย่างนี้เราจะเห็นตัวอย่างสาวกวอคองค์สมเด็จพระบรมครูเวลามีน้อยยกตัวอย่างมาแค่ในน้อยอย,อย่างนางโคจุตราสาวใช้เขาว่านางสามาวดี ในตอนต้นนี้นางขโม,มยค่าดอกไม้ของพนายวันละสี่ตำลึงเพราะว่าพนางสามาวดีได้รับความเมตตาจากพระเจ้าเทยนบรมกรษัตริย์เริ่บาท,ทาเท้าเธอทรงพระเจา้าทานค่าดอกไม้วันละแปดตำลิงกุจุตราสาวชาววางังใกล้ชิด ไม่รับใช้ให้ไปซื้อดอกไม้ก็ว่ากันเสียคนวันละสี่ตำลึงสี่ตำลึงวันละครึ่งของคนที่ให้ไปต่อมาเมื่อน,นางได้ฟังเทศขององค์สมเด็จไปจอมไตรบริมศาสสนดาเทศจบที่บ้านและบ้านคนหนมาลาการก็ปรากฏว่าน,นางนั้นได้เป็นบระโดาบัน เมื่อเป็นเบโสดาบันและวันทับตะว,วันนั้นเป็นต้นมานางก็เลิกโกงค่าดอกให้นี่จะเห็นว่าคนที่เป็นเะโสดาบันนั้นเขาไม่ละเมิดศีลห้าจริงๆในอันหนึ่งในเรื่องเดียวกันสำหรับการรักษาศีลยิ่งกว่าชีวิตนี่ก็ได้แก่คณะเขาว่านางสามาวดีก็มีครูจุตราเป็นอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงพระราชฐานพระนางสาม,มาวดีเห็นดอกไม้มากขึ้นเท่าตัวจึงถามว่าวันนี้พระราชาทรงพระราชทานค่าดอกไม้แก่ฉันเพิ่มไว้ออยังไง <c oughs> นางขุจิตราก็บอกว่าไม่ใช่แม่เจ้าพระราชทานเท่าเดิมแต่วันก่อนๆน,นี่หมอนฉันโกงสักครึ่งหนึ่งซื้อมาครึ่งหนึ่งนี่คนนี้เป็นวาสนดาวันนี้เขาก็ไม่โกหกด้วยเขาพูดตามความเป็นจริง พนางสามาวดีถามว่าวันนี้ทําไมจึงไม่เอานางก็บอกก็ไม่เอาแล้วฟังเทศจากองค์สมเด็จพระบพิธีแก้วท่านบอกว่าบาปเป็นความชั่วพนางสามมาวดีขอให้เธอเทศให้ฟังพร้อมในหญิงห้าร้อยขอพูดกันลัดๆเธอเทศให้ฟังจบเดียวเมื่อปรากฏไว้หญิงทั้งหมดเป็นเบสรดาบรรหมด ในขณะนั้นเองที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตยังอยู่ในประเทศนั้นวันหนึ่งพน,นังมาคันดียามีความริษยาในในพน,นางสามาวดีกับคณะที่บำรุงพระพุทธเจ้าจึงตั้งใจจะเข่งฆ่าพน,นางสามาวดีกับหญิงห้าร้อยคนให้หมดเพราะสนใจกับองค์สมเด็จพระบรมสุคตเธอไม่เลื่อมใส พนะนางจึงได้เอาให้อาให้เอาไก่เป็นไปให้นพนันานสามาีแกงมาให้พระราชา <c oughs> นี่ขอเล่ากันแบบลลัดเป็นการประกอบเรื่องพนะนงางสามีพร้อมดิหญิงห้ารอดได้ฟังข่าวว่าพระราชาต้องการเสวยแกงไก่แต่ว่านําไก่เป็นมาให้นายก็บอกว่ารับไม่ได้พวกฉันรักษาศีลฆ่าสัตว์ไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นคําสั่งผู้ราชาอาจจะต้องถึงตายน,นางก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าฉันแย่ตายเพราะทรงสินบริสุทธิ์ฉันยอมรับเป็นอันวัาน,นางก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ไม่ยอมฆ่าไก่มีระบรรดาท่านพุทธบริสัททั้งหลายเจนว่าความเป็นเบโซดาบันนี่มีความมั่นคงในศินจริงๆอย่างนางโคจุตรานั่น เขาไม่ยอมนำเอาทรัพย์สินท,ที่มันที่บรรนาสามาวด,ดีให้ไปซื้อดอกไม้ที่เคยโกงไว้วันล้สี่ตำลึงเขาก็เลิกโกงเมื่อไม่โกงแล้วก็ไม่โกหกหมดเท็ดล้วต่อมาคณะขนาสามาวด,ดีทั้งหมดอาจจะมีโทษถึงประหารชีวิตเพราะขัดคำสั่งของพระราชาแต่ตว่าพ้นนางทั้งบรรดานางทั้งหมดมีหญิง ห้าร้อยคนถ้ามีพระนางสามาวาดีเป็นประธานก็กล้าที่จะยืนยันว่าเราจะไม่ยอมฆ่าไก่สาดเพราะว่าเราก็เคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกกนนานจะตายก็ตามทียอมรักษาศีลยิ่งกว่ารักษาชีวิตนี่แหละบรรดาท่านหลายผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรไหนๆท่านก็ประกาศตน เคารพในองค์สมเด็จพระทศพลบรมสาร,รสันดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าแล้วและก็ต้องการความเป็นประสนดาบันคือเป็นควาความสุขขั้นต้นในพระพุทธศาสนาขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาจนพายการรักษาสังโยชนข้อดีสาคือทำลายอารมณ์ที่รัดจิงใจได้แก่ศีรพตปรตาปรมาศ การเป็นผู้ทำลายศินจงอย่ามีแกจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงมีความมั่นใจในการสาสักษาศินและจงเชื่อว,ว่าท่านผู้มีศินบริสุทธินั้นย่อมมีความสุขทั้งในชาติปัจจุบันและสัมรารยาภพ คือคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชาตินี้ก็มีความสุขเมื่อตายจากชาตินี้แล้วเกิดไปในชาติใหม่ก็มีความสุขขึ้นชีอว่าความทุกข์ใดๆที่มีปัจจัยเกิดจากศีลไม่มีสมหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท阿拉บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแนะนำกันก็หมดแล้ว ต่อเดีนี้ไปท่านตับรรดาท่านทังหลายที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระปฏีบแก้วจงใช้อิริยาบทตามสมควรนั่งปฏิบัตินั่งคัตมัดนั่งพับเพียบนั่งหอยขากับเก้าอี้เะเองกายบนเตียงนอนหรืขัดพื้นทางข้างล่างจะยืนหรือจะเดินจงกรมก็ได้ให้ทรงใจนึกถึงศีลไว้เสมอที่เราเรียกมาศีลานุสติกรรมฐาน แต่ว่าศีราานุสติกรรมฐา,านจะทรงอยู่ได้นานก็เพราะอาศัยมีพรมีหารคือเมตตาก,กุณาทั้งสองรายการคงอยู่ด้วยอย่าช่วยให้รมใจของท่านเป็นเอกก,กตารมเรามองดูเวลาสําหรับการที่จะพูดกันก็นหมดแล้วต่อที่นี้ไปขบันดาสาวกอคองสมเด็จพระประทิพแก้วจงปฏิบัติตามประทำคาสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระจินวรแนะนามาตามที่กล่าวแล้ว จนกว่าจะถึงการเวลาอันสมควรของท่าน